สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมสถานีรถไฟบ้านโพนะครับ ดูทางเข้าซะก่อนนะครับ ข้างทางน่ากลัวมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลางคืนนี่ออกไปเนี่ยเสี่ยงตายมากๆเลยนะฮะ ตกใจเหมือนกันนะฮะ ข้างทางนะครับ feel เหมือนทะเลสาบนะครับ ขับพลาดนิดเดียวตกไปตายนะครับ โคตรอันตรายเลยอะคือ feel ว่าแบบมาถึงแล้วปุ๊บจะเลี้ยวกลับก็กลับไม่ได้ฮะ แบบว่าทางมันไม่มีที่ยูเทิร์นเลยฮะ แล้วถนนแย่นะฮะ เอาจริงๆ คือมันสวยนะครับ แต่ว่าถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดรถเสียหรือว่า ขับไม่คุ้นทางนะครับ ผมบอกเลยอันตรายหมาวิ่งตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรจะให้กินนะครับ ดูนะครับ อย่าตามมาไม่มีอะไรให้กินใจว่านี่มันคืออะไรนะครับ ทะเลสาบหรือว่าแหล่งรับน้ำหรือว่าอ่างเก็บน้ำหรืออะไรนะครับ มองว่าสวยก็สวยได้นะครับ มองว่าอันตรายก็อันตรายได้นะครับ ถนนที่เรามาเมื่อกี้นะครับ อยู่สูงจากตรงนี้ไปประมาณสักสี่เมตรเห็นจะได้นะครับดูจากสภาพรถนะครับ และทางเดินค่อนข้างแคบมากๆเลยนะฮะ อันนี้ห่างจากถนนสายเอเชียไม่กี่กิโลเองนะครับ ทางเข้ามานะครับ พบกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่งผมเห็นเสาตอม่อทางรถไฟนะฮะ เสาสัญญาณไฟอยู่ไม่ไกลนะครับแสดงว่าสถานีก็น่าจะอยู่ไม่ไกล ต้องบอกว่าเป็นสถานีที่ไกลปืนเที่ยงมากๆนะครับ แม้ว่าจะบรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะมานะครับ ก็ขอให้คิดให้ดีนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นลงไปนะเตี้ยกว่าถนนประมาณ สี่ห้า เมตรเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเขาทำนาหรือว่าทำไร่อะไรนะครับ บรรยากาศไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ Amazing Thailand มองเผินๆอาจจะดูเรียบนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นทางทรุดแบบเยอะมากอันตรายมากๆครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อนะครับ ว่าถึงสถานีแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามกันมาเลยครับทุกคน ลมพัดเย็นๆนะครับ ตั้งโต๊ะ ตั้งเบียร์ ตั้งปิกนิกอะไรตรงนี้นะห่างจะโอเคนะ บรรยากาศใช้ได้เลยฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ห่างจากบ้านมาแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ดูกันอีกโค้งหนึ่งนะครับ เส้นที่เขามาเมื่อกี้นะครับ ดูนะบรรยากาศนะบรรยากาศ เห็นรางรถไฟอยู่ด้านข้างนะครับ สถานีน่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับ บรรยากาศนึกว่าอยู่เกาหลีนะฮะ โอ้โห อันยองอาเซโยเลยฮะ เอสเคสถานีอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ว่าไม่มีทางถนนไปถึงสถานีครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมบอก ที่มาเมื่อกี้บอกเลยนะครับว่าใจไม่ถึงอย่ามานะครับ แบบเสี่ยงมากๆเลยฮะ เสี่ยงมากๆ จะพาเดินไปยังสถานีนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่เข้ามาตกปลาหรือว่ามาทำฟาร์มอะไรสักอย่างนะฮะ Amazing Thailand มาก ๆ เลยฮะ สุดลูกหูลูกตาจริง ๆ เลยครับ ทะเลสาบแห่งนี้ ถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนนะครับ หรือ content creator ท่านไหนนะครับ มาสถานีบ้านโพแห่งนี้ด้วยวิธีนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าทึ่งฝั่งตรงข้ามสถานีนะครับ สถานีไม่มีถนนเข้าถึงนะครับ ทางไปถึงเป็นแบบนี้นะครับ เฮียจะเสี่ยงตายไปไหมฮะเนี่ย ของจะร่วงมาเนี่ย เสี่ยงมากเลยอะไม่ได้ใช้ GoPro นะ คือใด ๆ รู้สึกว่าเสี่ยงตายยังไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับ ข้างล่างเป็นน้ำนะฮะ work ยังไงครับ ดูทางเดิน เอียง สี่สิบห้า องศานะครับ โอ้พระคุณเจ้าช่วย นี่คือทางที่เดินมาเมื่อกี้นะครับ เหมือนจะไม่อันตรายนะครับ แต่บอกเลยว่าอันตรายมากๆนะฮะ ถ้าจะเป็นสถานีร้างก็คงไม่แปลกใจครับ ดูบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้าจะมายังไงครับ จะเข้าออกยังลำบากเลยฮะ เคยเห็นในคลิปของบางท่านนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาวิบากขนาดนี้นะฮะ ถ้ารู้ว่าขนาดนี้ไม่มานะ เลยไปนิดนึงมีมุมโค้งซะด้วยนะฮะ ด้านหลังสถานีมีถนนอยู่นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าถนนที่ไปออกตรงจุดไหนนะฮะ สถานีเป็นสถานีสถาปัตยกรรมแบบเก่านะครับ ซึ่งหาชมได้ยากนะครับ ในเส้นทางสายนี้นะครับ ในบริเวณนี้นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ชมกันแบบยาวๆไปเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารถไฟน่าจะยังอีกนานนะครับ นี่น่าจะรออีกสักหลายนาทีอยู่ครับกว่ารถจะมา บ้านโพอยู่ห่างจากอยุธยา แปดจุดสาม กิโลนะครับ ห่างจากบางปะอินประมาณ ห้า กิโลครับ บอกว่าสถานีนี้เมื่อก่อนเจริญนะครับ มีผู้คนใช้บริการเยอะนะครับ ตอนหลังกลายเป็นที่นาไปหมดนะครับ ดูเหมือนช่วงนี้จะไม่ค่อยมีรถไฟวิ่งผ่านเท่าไหร่นะครับ สถานีก็เลยเงียบๆไปนะฮะกำลังคิดว่าจะเก็บรถไฟได้สักขบวนไหมนะวันนี้ เลยสถานีบ้านโพไปนะครับ จะมีโค้งอยู่นะครับ แต่โค้งตรงเลยสถานีไปมันเป็นโค้งที่เข้าไปทางพุ่มไม้นะครับ การรอถ่ายรถไฟจากมุมนี้ ผมว่ามันค่อนข้างจะยาก มองเห็นรถจอดอยู่ไกลๆนะครับ จอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินมา เก็บบรรยากาศกันหลายๆมุมนะครับ คิดว่าหลายๆคนคงเคยมาถ่ายสถานีนี้ แต่ว่าถ่ายจากบนขบวนรถไฟมากกว่านะครับ แม้ว่าจะอยู่ห่างกรุงเทพไม่มากนะครับ แต่ว่าดูที่นี่แบบว่าชนบทแบบขีดสุดเลยนะฮะขอเดาว่ากลางคืนแถวนี้คงจะเงียบแล้วก็เปลี่ยวมากๆนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีคนมาโดยสารรถไฟจากตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ แน่นอนว่าแถวนี้ไม่มีร้านข้าวไม่มีเซเว่นไม่มีห้างไม่มีอะไรเลยนะครับ สงสัยว่าคนแถวนี้เขาจะกินข้าวกันยังไงอยู่นะครับ เป็นสถานีที่เงียบสงบมากๆนะครับ ถ้าเกิดไม่บอกผมนึกว่าอยู่แถวๆแบบไกล เจ็ดแปดร้อยกิโลนะฮะ เหตุก็เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกจากถนนใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ถนนที่เข้ามาค่อนข้างเล็กซับซ้อนแล้วก็คดเคี้ยวครับ บรรยากาศชนบทและท้องทุ่งเป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ แต่แสงแดดค่อนข้างจะแรงไปนิดนึงนะครับ ถ้าเย็นกว่านี้นิดนึงน่าจะถ่ายสวย อาคารความคลาสสิกของตัวสถานีแบบนี้นะหาชมได้ยากนะครับ จากที่ใกล้ๆกรุงเทพนะฮะ อยู่ที่นี่คงจะต้องหุงข้าวแล้วก็ทำอาหารทานกันเองนะครับ มาชมอีกข้างหนึ่งนะครับของตัวสถานีนะครับ ตัวสถานีมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็นั่งรอรถไฟกันด้วยนะครับ ถ้ามานั่งช่วงมืดๆนะครับ ก็คิดว่าอาจจะหลอนได้นะฮะ คืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ สะพานรถไฟหรือเปล่า ใครที่ขับรถเข้ามาที่สถานีแห่งนี้ได้นะครับ ถือว่าจิตใจต้องไม่ธรรมดานะครับ จะเป็นกองเศษเหล็ก ที่ทำสะพานหรือเปล่าไม่แน่ใจ กองอยู่เยอะเลยนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเอามาวางไว้ตรงนี้นะฮะ บริเวณรางนะครับ อยู่สูงจากพื้นถนนประมาณสอง ประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ ตอนนี้คิดได้อย่างเดียวนะครับ ว่าจะได้รถไฟสักขบวนไหมนะครับ เห็นเขาบอกว่าคันต่อไปน่าจะรออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประเด็นก็คืออีกชั่วโมงหนึ่งมันน่าจะมืดนะฮะ กลัวว่าจะไม่มีแสงพอที่จะถ่ายรถไฟได้นะสิ หรือว่ามันมืดซะก่อนนะครับ จากตรงนี้ออกไปข้างนอก เกรงว่าจะลำบากนะฮะ ไฟถนนก็ไม่มีนะครับ ซ้ายของสถานีนะครับ มีบ้านคนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งท้องนาของจริงเลยฮะ ช่างแตกต่างจากที่สถานีบางปะอินสถานีอยุธยาเป็นอย่างมากนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยก็อยู่ห่างกันไม่ยังขึ้นไฟแดงทั้งสองด้านนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่ ฝั่งด้านหลังสถานีนะครับ มีคนเดินมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตามรางรถไฟด้วยนะครับ เราก็เจอรถไฟขบวนแรกที่กำลังจะวิ่งผ่านสถานีในยามเย็นนะครับ เห็นว่าเป็นรถโดยสารนะครับ และรถไฟก็จากไปนะครับ ทิ้งบรรยากาศเงียบสงบเอาไว้ พอเริ่มจะเย็นลงโพเพเหมือนแสงจะสวยสถานีก็ดูดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาก็น่าจะมาช่วงเช้ามืดนะครับ หรือไม่ก็เป็นช่วงยามเย็นนะฮะ แต่กำลังคิดว่าถ้าออกมืดกว่านี้นะครับ การเดินทางออกจากสถานีอาจจะเป็นเรื่องยากลำบากเหมือนกันนะครับ สิบแปดสี่สิบห้า นาที เอ่อ สิบเจ็ดสี่สิบห้า นาทีนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับ ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ คำถามก็คือและอีกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะครับ มันจะมืดประมาณไหนกันนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นพอดีนะครับ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว รถไฟชานเมืองจะวิ่งมาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็เลยคิดว่าจะรอจะมืดซะก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ รถไฟมา รถไฟกำลังจะออกไปนะครับ กะเวลาพลาดไปนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่สามารถเก็บหัวขบวนได้นะครับ เป็นรถไฟขบวนยาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ถูกอกถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์กันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ